ผมพูดเลย ตานี้ผมไม่ล้นแน่ ผมจะไม่ล้นแล้ว ผมจะปลดปล่อย limit ศักยภาพของผม ให้ชาวโลกได้ประจักษ์ ผมจะไม่ล้นอีกต่อไปแล้ว อันนี้เป็นเกาะสวรรค์ เกาะสวรรค์ใหม่ map ซากุระนะ map ซากุระว่างั้นนะเกาะสวรรค์ใหม่ อันนี้จะเป็นเมืองไหนวะ เมืองใหม่ อันนี้มันเป็นแบบ เออ นี่มันเป็นเมืองใหม่นะ map ซีซีของใหม่ ผมว่ามันต้องดักอยู่ในบ้านแล้วแต่เสียเปรียบด้วยแม่ง เอ็ม ห้าร้อย แม่งไปเจอปืนก๊อกสิบแปดอะ ปืนมันกลกว่า แล้วอยู่ในที่แคบเงี้ย ผมไม่เก่งระยะจูบด้วย แต่ถ้าจูบแฟนผมมาได้อยู่ แต่ถ้าจูบแฟนผมมาได้อยู่ แต่ถ้าจูบแฟนผมมาได้อยู่
君の虜になってしまえばきっとこの。
ด่านนี้ผมไม่รู้ว่าจะดักยังไงวะ เพราะแบบ เหมือนต่างคนต่างก็อยากเข้าบ้านกันอะ ได้เปรียบนะ บางคนผมก็ไม่รู้ว่าแล้วบางคนมันก็แบบไปไหนกัน ผมก็ไม่รู้ เอ้ย บางคนมันอยู่ข้างบนนั่นหรอ งงหมดแล้ว นี่ไงเห็นละ อ้าว โดนเฉย เอาเฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฉยเลย เอ้ย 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 ว่าไงนะ ชิลเลย ถ้าไม่มีใครฆ่ามันขอฆ่านะ มันขึ้นตรงไหนวะท่านผู้ชม ไอ้เชี่ย แบบนี้แม่งไม่คุ้นด้วย อยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม นี่หรอ มาดิ ออกมาดิ อืม จบ triple kill ว่าจะเก็บสี่สักหน่อย แต่มันไม่เห็นตัวไง อ่า แบบเดิมอีกแล้ว map ซ้ำอีกแล้ว map คาตุติวา คาตุติวาแบบใหม่ของเกาะสวรรค์แบบใหม่ซากุระ ผมก็ชอบมาฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ฝั่งซ้ายเหมือนมันได้เปรียบกว่าเยอะ ฝั่งขวามันมันก็ได้เปรียบนะ แต่มันวิ่งไป ไกลไง มันช้า มันผมเห็นคนเนี่ย มันมีคนแอบอยู่ตรงนี้ มีคนวิ่งมาละ เห็นไหม มันจะเห็นได้ง่ายนะ ถ้ามาฝั่งเนี้ย แต่เราก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่เราดูแบบ จะอยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นอะ มันไม่ใช่นะ เราต้องดูดีๆด้วย เมื่อกี้เหมือนกูเห็นคนเลยวะ เสื้อเหลืองมันไปไหนวะ ขึ้นบ้านวะ ขึ้นบ้าน L นี่ครับ ใจเย็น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  เฮ้ยเพื่อนใจเย็นทางนั้นมีคนเห็น อ้าวตายปะน่ะ อ้าว โดนเฉย ข้างบนมีคนวะท่านผู้ชม เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอ้าอยู่นี่ ไอ้เหี้ยผมก็มองไม่เห็น เฮ้ยนี่เป็น map ใหม่แล้วนี่ เฮ้ยอัปเดตใหม่ปุ๊บ map ใหม่เลยวะอันนี้มันเป็น map ใหม่นะอันนี้มันเป็น map ที่เกิดขึ้นมาใหม่เลยมันไม่ได้เปลี่ยนจาก map เก่าให้แบบเป็น map ใหม่นะ นี่คือเป็นเมืองใหม่เป็นเขื่อน เขื่อนเหรอ สำหรับผมนะ วิ่งไปกลางแม่งเลยเนี่ยตรงบ้านรูตรงเนี้ยวิ่งไปเลยรีบไปให้ถึงไปเร็วเร็วที่สุดเลย ผมว่าน่าจะได้เปรียบ นั่นนะเห็นปะ เห็นปะฮะ เห็นปะดูดิ เฮ้ยเพื่อนอะไรร้อยเมตรอย่างเงี้ย เออต้องแบบนี้สองตัววะ เฮ้ย เกือบ รอรอรอนะเผื่อมีคนดักใจเย็น โอ้ยเออ ไม่งั้นมันไปล่อไอตัวตัวดาวไปหาเลยตัวเดียว ตัวเดียวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันหมดวะ โอ้ จบแล้ว นี่เป็นอะไรวะ สวนยังไง เออคือ map ใหม่นะเออ map ใหม่ อันนี้ก็เป็น map ซีซีใหม่ด้วยแล้วก็เป็น map ใหม่นั้นด้วย ผมไปทางซ้ายวะสำหรับผมนะซ้ายมันต้องมีคนซ้ายเห็นไหม เต็มเลยในบ้านนี้มีบ้านหน้าก็มี แต่มันมีคนอ้อมฝั่งนี้ผมจะไปดักมันก่อน กลัววะเฮียกลัวเขามาดักก่อนเรา กลัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราชนะอยู่แล้ว เสียงตีนเต็มเลยเฮ้ยผมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว โอ้เต็มเลย โอ้ เออ <laughs> เกินโอ้สามตัวลุมงอมเลยอ่ะโอ้สี่ตัวงอมเลยอ่ะทีแม่ง ตื่นแล้วแม่งมันแต่เล่นไม่ได้แล้วแต่เล่นไม่ได้แล้วทีแม่งไม่ได้ช่วยเชี่ยเลยเลย ไอ้เชี่ย ที่ชนะสามอันนี้ผมฆ่ามันเองทั้งนั้นผมฆ่ามันเองกับมือทั้งนั้นเฮ้ยนี่มันเป็น อันนั้นแบบใหม่นี่ว่าเอ้ยได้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  ชิวชิวชิวอันนี้แมปนี้ผมว่าผมก็จะมาทางนี้นะวิ่งมาตรงกลางเลย มีคนไปทางซ้าย มันไปทางซ้ายแล้วก็ไปดิเฮ้ยรอเลยวะ มีคนอยู่ข้างบนนะมีคนดักอยู่ข้างบน เนี่ยมีคนอยู่บ้านนะโอ้โหสองตัวสามตัว แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้มีหนึ่ง ไม่ใช่มันคิดสลับกับกูนะ อะไรละ ฮะ ด่ากูหัวโล้นไอ้เหี้ยกูแบกมึงขนาดนี้ด่ากูหัวโล้น กูยิงมันอยู่ไอ้โง่ แล้วมึงไปเป็นห่าอะไรตายกันหมดเลยโอ้โหมันกดไม่ทันตั้งไอวอลไม่ทัน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบอยากให้มีต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์เยอะๆด้วย ถ้าใครทั้งชอบหรือไม่ชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมล่ะ